สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ กลับมาพบกับคุณครูปอในวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูได้สอนเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มีอยู่สามประเภทนะคะ และได้สอนไปหนึ่งประเภทแล้วก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ห้า ขั้นตอนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยนะคะ ที่มีการระบุปัญหา ตั้งสมมุติฐาน รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลนะคะ ห้า ขั้นตอนนี้เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูนะคะ จะมาสอนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อีกสองประเภทที่เหลือนะคะ ก็คือเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ คือเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะหมายถึงความชำนาญและความสามารถในการคิดค้นหรือการสืบเสาะนะคะ เพื่อที่ให้เราเนี่ยได้คำตอบและได้เกิดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งจะแบ่งเป็นสองขั้นดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะคะ มีอยู่แปดทักษะนะคะ ทักษะแรกก็คือทักษะการสังเกตนะคะ ทักษะที่สองก็คือทักษะการจำแนกประเภทนะคะ สามคือทักษะการวัด สี่คือทักษะการใช้จำนวนนะคะ ห้า ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ หก ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ็ด ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล และ แปด ทักษะการพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งขั้นว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เรามาดูขั้นที่สองนะคะ คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง หรือขั้นผสมนะคะ จะมีด้วยกันหกทักษะก็คือหนึ่งนะคะ ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรนะคะ สอง ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป สาม ทักษะการทดลอง สี่ ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ห้า ทักษะการตั้งสมมุติฐาน และ หก ทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน ป ห้า ที่เราจะเรียนวิทยาศาสตร์กันนี้นะคะ เราจะได้เรียนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยในทักษะไหนบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ในชั้นเรียนนี้นะคะ ทักษะแรกนะคะ เป็นทักษะพื้นฐาน ก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาเป็นยังไงนะคะ มันคือความสามารถในการหาความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างรูปหนึ่งมิติ รูปสองมิติ แล้วก็สามมิตินะคะ รวมไปถึงนักเรียนเนี่ยจะต้องระบุได้ว่ารูปทรงต่างๆเนี่ยเป็นรูปทรงอะไร มีขนาด มีตำแหน่ง มีทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะคะ สเปซของวัตถุนะคะ ก็คือที่ว่าง สเปซเนี่ยคือที่ว่างใช่ไหมคะ สเปซในภาษาอังกฤษแปลว่าที่ว่างนะคะ มันคือที่ว่างที่วัตถุนั้นๆอยู่นะคะ มีรูปร่างลักษณะเช่นเดียวกับวัตถุนั้นๆนะคะ โดยมันจะมีความสัมพันธ์แบบสองลักษณะนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุสองมิติกับวัตถุสามมิตินะคะ มันก็คือความสามารถนะคะที่นักเรียนเนี่ยจะต้องระบุชื่อหรือวาดภาพของวัตถุสองมิติและสามมิติได้นะคะ เรามาดูกันว่าวัตถุสองมิติกับสามมิติต่างกันยังไงนะคะ นักเรียนดูรูปภาพนะคะ รูปกล่องรูปแรกนะคะ ถ้าเราดูในรูปสองมิตินะคะ มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากธรรมดานะคะ ในรูปสามมิตินะคะ มันจะมีความหนา ความบางอยู่ในรูปนั้นด้วยนะคะ เราจะเรียกเป็นทรงนะคะ มันคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ อ่าดูรูปร่างนะคะ เป็นรูปกระบอกนะคะ เป็นรูปทรงกระบอกนะคะ รูปทรงกระบอกนะคะ ถ้าเรามองในรูปสองมิติ ก็จะประกอบไปด้วยรูปวงกลมแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามองในรูปของสามมิตินะคะ ที่มีความหนาความกว้างความยาวนะคะ เราก็จะเรียกมันว่าเป็นทรงกระบอกนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ ในเรื่องของการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุหนึ่งกับอีกวัตถุหนึ่งนะคะ มันคือความสามารถในการบอกตำแหน่งและทิศทางของวัตถุว่าอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาเมื่อเทียบกับวัตถุหนึ่งนะคะ เช่นการที่เรา หย่อนก้อนหินลงไปในแก้วน้ำอ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะ เมื่อเรานะคะ มีแก้วน้ำอยู่หนึ่งแก้วที่มีน้ำอยู่เต็มนะคะ และเรานำก้อนหินนะคะ ใส่ลงไป เราก็จะพบว่าก้อนหินนะคะ จะเข้าไปแทนที่น้ำ โดยที่เรารู้ได้ยังไง เรารู้ได้เพราะว่าสังเกตจากการล้นของน้ำนะคะ ในแก้วเนี่ย น้ำในแก้วเนี่ยล้นออกมาข้างนอกนะคะ นั่นหมายถึงการที่ก้อนหินนะคะ เข้าไปแทนที่น้ำเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ คืออะไรนะคะ ก็คือเรามาดูอย่างแรกเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลานะคะ ในที่นี้นะคะ วัตถุก็คือคนนะคะ คือความสามารถในการบอกความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุกับเวลาที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปนะคะ เช่นการเปลี่ยนตำแหน่งของนารีนะคะ ในขณะที่เดินทางไปโรงเรียน เมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะคะ นารีก็เคลื่อนที่นะคะ ไปนะคะ เนี่ยดูในรูปนะคะ นารีออกจากบ้าน เจ็ดนาฬิกานะคะ ไปถึงโรงเรียนนะคะ เดินไปถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ อันนี้คือเป็นความสัมพันธ์ของตำแหน่งของนาลีนะคะ กับเวลาที่นาลีเดินไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะเรายังดูในเรื่องของทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ อย่างที่สองตอนนี้นะคะ ข้อ สองจุดสอง นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลานะคะ คือความสามารถในการบอกความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนขนาดหรือปริมาณของสารกับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เราเอาน้ำแข็งนะคะ มาใส่ไว้ในแก้วแล้วจับเวลาการละลายของน้ำแข็งนะคะ เมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะคะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของรูปร่างของวัตถุที่เปลี่ยนแปลงไปกับเวลานะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะ น้ำแข็งที่อยู่ในแก้วก็จะค่อยๆละลายกลายเป็นน้ำนะคะ จนละลายหมดนะคะ เราถึงหยุดเวลานะคะ หรือการหลอมเหลวของเทียนนะคะ ของเทียนไขที่เราจุดนะคะ แล้วเทียนเนี่ยจะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะเนี่ยเมื่อตั้งก้อนน้ำแข็งทิ้งไว้แล้วเมื่อเวลาผ่านไปน้ำแข็งก้อนก็หลอมเหลวกลายเป็นน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะที่สองที่เราจะได้เรียนรู้กันก็คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ มันคือการนำข้อมูลที่เราได้เนี่ยมารวบรวมด้วยวิธีการต่างๆ มาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมายหรือความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราได้เรียนนะคะในชั่วโมงนี้แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้เนี่ยนะคะ ไปจัดทำเป็นแผนภาพ แผนภูมินะคะ เป็นการเขียนบรรยายนะคะ เพื่อทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจความหมายหรือเข้าใจบทเรียนที่เราเรียนไปในวันนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เด็กชายธนดลและคณิษฐาเนี่ยช่วยกันสำรวจพืชโดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ตามข้อกำหนดของคุณครูนะคะ คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ธนดลกับคณิษฐาเนี่ยก็ช่วยกันนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจพืชเนี่ยนะคะ มาจัดกระทำใหม่นะคะ โดยทำเป็นแผนภาพต้นดอกกุหลาบ เขาไปสำรวจอะไรมาได้บ้างนะคะ ก็ที่เขาสำรวจมาได้เขาก็เอามาทำเป็นแผนภาพนะคะ และชี้ไปนะคะว่าในต้นกุหลาบเนี่ยมีดอกตูม มีดอกที่บานแล้วนะคะ มีความสูง สามสิบ เซนติเมตร มีดอกสีแดงและมีกลิ่นหอม ลำต้นมีหนามแหลมนะคะ เด็กชายธนดลและคณิษฐาเนี่ยนะคะ ไปสำรวจนะคะ จดมาอย่างละเอียด เสร็จแล้วเขานำข้อมูลที่เขาได้จากการสำรวจนะคะ มาเรียบเรียงใหม่เพื่อที่จะเป็นการสรุปให้ดูได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะที่สามก็คือทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ คือการสร้างหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นเนี่ยเพื่อเลียนแบบหรืออธิบายสิ่งที่เราเนี่ยต้องการศึกษาหรือว่าสนใจนะคะ และสามารถนำเสนอความคิดรวบยอด ข้อมูลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาให้คนอื่นเข้าใจได้ด้วยในรูปแบบของแผนภาพ ชิ้นงาน ข้อความเป็นสิ่งของหรือรูปภาพเคลื่อนไหวนะคะ ตัวอย่างแบบจำลองเนี่ยนะคะ อันนี้คือแบบจำลองการระเบิดของภูเขาไฟนะคะ เขาทำมาจากดินน้ำมันนะคะ และนำสารเนี่ยใส่ลงไปนะคะ ก็คือจะเกิดการปะทุของภูเขาไฟขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าแบบจำลองเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อย่างที่สามนะคะ ประเภทที่สาม ประเภทสุดท้ายแล้วคือ จิตวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไร คือลักษณะนิสัยของบุคคลนะคะ ที่เกิดจากการศึกษาหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ จิตวิทยาศาสตร์นะคะ ประกอบไปด้วยลักษณะต่างๆ เช่น อ่ะ ดูนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่านบเธอทำเงินหล่น ยี่สิบบาทนะ เขาบอกว่าขอบคุณมากนะอ้อยที่เก็บมาคืนเรานะคะ อันนี้เด็กผู้หญิงคนนี้คือมีความซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังจดบันทึกข้อมูลมะเขือเทศทานได้หรือยังนะ อ่ะ เขามีจิตวิทยาศาสตร์ในเรื่องของมีความช่างสงสัยอยากรู้อยากเห็นนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าคุณครูครับ ผมมาส่งการบ้านครับ คุณครูก็เลยบอกไปว่านบส่งงานครูตรงเวลาเสมอเลยนะ อ่ะ นบมีจิตวิทยาศาสตร์อะไรคะ อ่า มีความรับผิดชอบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นบบอกว่าอูฐปรับตัวในแหล่งที่อยู่อย่างไรบ้าง อ่ะ สองคนนี้กำลังช่วยหาข้อมูลอยู่แน่ๆเลย ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเดี๋ยวเราลองค้นหาข้อมูลก่อนนะ มีจิตวิทยาศาสตร์ในเรื่องของสนใจใฝ่เรียนรู้นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในใบงานที่สองวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ สรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้เรียนมาเนี่ยในรูปแบบของแผนภาพความคิด แผนภาพนะคะ หรืออื่นๆลงในสมุดนะคะ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู อันนี้เป็นแผนภาพความคิดนะคะ ในเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้เรียนมานะคะ จะมีสามประเภทนะคะ คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ห้า ขั้นตอน แล้วก็จิตวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนจะเขียนเป็นแผนภาพอื่นๆก็ได้นะคะ เช่นเดิมค่ะ ทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ และเดี๋ยวคุณครูไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ